มาซีกนี้หมดเลยซีกเนี้ย
ฝนตกค่ะ
พี่แนนนี่สะอาดตรงนี้พี่แนนไม่เห็นมันเปียก
ตอนนี้ฝนกำลังตกแรงเลยค่ะ นี่เลยฝนรั่วจากตรงนี้นะคะ ด้านบนนี่ด้านข้างนี่มองเห็นไหมคะ นี่แอบดูแอบดูแอบถ่ายไว้ให้ จะได้รู้จุดเพราะว่านี่ หยดจกจกเลยค่ะ นี่เลย น่าจะรั่วจากฝ้าแล้วหลังคา รั่วจากหลังคานี่
ได้ลูก
ตรงนี้หนักเลยค่ะ นี่โอ้โห
จะได้รู้ไง
หล่นบนโต๊ะค่ะ
ว่ามันรั่วตรงไหน
อ๋อโซนนี้จะเป็นที่หลังคาเนาะ
ครับ
หลังคา
นี่ก่อน
นี่เอาละแม่ชี
ไอ้ตรงปลั๊กไม่มีอะไรบังไหมเนี่ย
แม่ชีมาแล้ว
ตรงปลั๊กนี่จะเปียกไหม
ค่ะโอเค นะ นี่ฝนตกค่ะวันนี้ฝนตก เรายังเห็นบรรยากาศ
เดี๋ยวเพิ่งถูไอ้ไม่เดี๋ยวมันหยุดให้ถูทีเดียว
นี่ เอาละเราแปลงร่าง กันละ
แล้วฝั่งนี้
ช่วยกัน
แล้วข้างยางรั่วไหม
นี่แม่ชีเรา
ข้างนี้ไม่มีนะ ข้างนี้ไม่รั่ว อาจารย์มาแล้วเนี่ย
ฝั่งนี้นะคะฝั่งที่ติดทะเลค่ะ
แต่เดี๋ยวต้องการร่มมาเพราะห่วงพวกเราไม่ใช่ที่มาจากข้างนอก
จะหลังคารั่วนะคะ ฝนรั่วมาจากด้านบนค่ะ อันนี้สายเก็บบรรยากาศค่ะ ไปละนะคะ
ค่อยถูไปตอนมันหยุด
ค่ะ
ตรงเนี้ยเราไม่มีกระมังรั่ว
โอเค เก็บบรรยากาศนะ